เป็นพระหลักร้อยหลักพัน ที่เพื่อนๆพบเจอได้ง่าย พบเจอได้บ่อย หรือมีอยู่ตามบ้านเพื่อนๆแน่นอนนะครับ พระแบบนี้ อัปเดตราคาไปในตัวเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่ที่บ้านนะครับ ดูคลิปนี้ แชร์คลิปนี้ เป็น guideline เป็นไว้เป็นราคานะครับ เพื่อเพื่อนๆที่จะนำมาขาย จะได้ไม่ขายถูกไปไม่ขายแพงไปนะครับ อันดับแรก เต่าสุขใจหลวงปู่หลิวเพื่อนๆ นี่ หน้าตาแบบนี้ครับ สุขใจหลวงปู่หลิวนะครับ มีบล็อกบอล มีบล็อกปากขีด มีบล็อกลอใหญ่ ถ้าบล็อกบอลนะครับ สวยๆประมาณ หกพัน นะเพื่อนๆ อันนี้บล็อกธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ ห้าพัน นะครับ สวยๆประมาณ ห้าพัน นะเพื่อนๆ อันนี้ผมซื้อตกมา หกพัน นะครับ มีเลี่ยมเงินนะ นี่ หน้าตาแบบนี้เพื่อนๆ พบเจอได้ง่าย พบเจอได้บ่อยนะครับ เป็นพระปีสามกว่า นี่ เต่าสุขใจหลวงปู่หลิวแบบนี้ เอาว่าซื้อขายกันจริงเนี่ยประมาณ ห้าพัน ครับ ต่อมาครับ เหรียญนั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่แบบนี้ อันนี้แมนซื้อมาพร้อมเลี่ยมทองนะเพื่อนๆ พระเปล่าๆเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ ห้าพัน นะครับ อยู่ที่สภาพความสวยนะ ถ้าแดงๆอ่ะ ห้าพัน มีแน่นะครับเพื่อนๆ นี่ นั่งพานชนะมาร ด้านหลังมีการตอกโค้ดหมายเลขนะครับ นี่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่สี่ นะครับ นี่แบบนี้เพื่อนๆ อันนี้ผมซื้อมาพร้อมทองนะครับ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ พระเปล่าๆอยู่ในเกณฑ์ ห้าพัน นะครับ เหรียญนั่งพานชนะมารแบบนี้ ประมาณ ห้าพัน ครับเพื่อนๆ ต่อมา เขาเรียกนางพญาหลวงพ่อเต๋ นี่ ด้านหลังจะมีสองแบบนะเพื่อนๆ มีหลังผ่ากับไม่ผ่านะครับ อันนี้เป็นหลังไม่ผ่า ถ้าหลังผ่าเนี่ยจะแพงกว่านะเพื่อนๆ ต่อมาครับ องค์นี้นะครับเขาเรียกนางพญาหลวงพ่อเต๋เพื่อนๆ เป็นพระเนื้อดิน ด้านหลังเนี่ยจะต่อคำว่าหลวงพ่อเต๋ มีสองแบบนะเพื่อนๆ มีหลังผ่ากับไม่ผ่านะครับ อันนี้เป็นหลังไม่ผ่า ถ้าหลังผ่าจะแพงกว่านะครับ จะนิยมกว่า ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ พันห้าร้อย เพื่อนๆ อันนี้ผมซื้อมาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ ก็ตกมา สองพัน นางพญาหลวงพ่อเต๋แบบนี้ สวยๆนะครับ ประมาณ สองพัน ครับเพื่อนๆ ต่อมา เหรียญพอปลหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้ พบเจอได้ง่าย พบเจอได้บ่อย ตอกโค้ดนะอยู่ด้านหลังนะครับ